น้าสมร คุณจันทร์
อะ มาแล้วเหรอเพราะตัวดี น้ากำลังคุยกับหนูจันเรื่องของเรากับแม่นางเอกนั้นอยู่
พี่สิชนกับแม่นางเอกนั่นไม่ได้มีอะไรกันเลยนะครับน้าสมร
แหมรีบพูดจาแก้ตัวแทนกันเลยนะเจ้านายลูกน้องคู่นี้
ผมไม่ได้แก้ตัวครับแต่พี่สิชนโดนวางยาจริงๆครับน้าสมรคุณจัน
ฮะ ถึงกับวางยากันเลยเหรอ
ใช่ครับแม่นางเอกนั่นนะก็เล่น acting ใหญ่บีบน้ำตาให้พี่สิชนเขาสงสารนะครับ พี่สิชนเขาก็เลยพลาด น้าสมรก็น่าจะรู้จุดอ่อนของพี่สิชนนี่ครับ ว่าพี่สิชนเขาขี้สงสารขนาดไหนอะ
นี่ เราไม่ได้มาสร้างเรื่องโกหกนะใส่ร้ายผู้หญิงเขานะ
เพราะผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับน้าสมร
อะ สิชน ไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอลูกเพราะตัวต้นเหตุหืม
แค่คำพูดยืนยันอะไรใครไม่ได้หรอกนะครับ แต่ผมจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้กับทุกคนเอง
อืม นี่ถึงขนาดวางยากันเนี่ยนะแม่นางเอกนี่ก็ใช่ย่อยนะเนี่ย ต่อไปนี้ต้องระวังตัวหน่อยนะลูก
ครับน้าสมร
มานี่มามานั่งนี่เร็วมานั่งนี่มาลูกมา นวล
ค่ะ
นวล
ค่ะค่ะค่ะโอ้ยเสร็จแล้วค่ะกำลังได้ที่เลยค่ะ
อุ่นเสร็จหรือยังล่ะเร็วๆเข้า
นี่นะคะคุณจันค่ะอุ้ยคุณศรีชนมาพอดีเลยค่ะจะได้ดื่มพร้อมคุณจันเลยนะคะ หอมหอมหอมมากค่ะ
นี่อะไรเหรอคะ สมุนไพรบำรุงร่างกายนะลูกก็นะเห็นว่าพักนี้เราสองคนทำงานหนักกันน่ะน้าก็เลยไปหาสมุนไพรมาบำรุงให้หน่อย
ผมยังแข็งแรงดีอยู่นะครับน้าสมรไม่เห็นต้องบำรุงอะไรเลย
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวผมดื่มแทนเองพี่
ไม่ได้ อ่ะ อ่ะ เออ ก็ ก็ ก็ถ้าเรายังแข็งแรงอยู่อ่ะก็จะโดนวางยาง่ายๆเหรอลูก
ก็นั่นสิคะเดี๋ยวของคุณจอมนะป้าจะไปต้มให้ใหม่ค่ะ นี่นะคะคุณสมรนะคะอุตส่าห์นะคะลงมือเคี่ยวตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ คุณศรีชนกับคุณจันทร์ดื่มเถอะค่ะให้เสียน้ำใจคุณสมรเลยนะคะ
ใช่ลูก ดื่มเข้าไปเถอะ
ค่ะ
ถือว่าล้างพิษนะลูกนะ กิน
ล้างพิษนะครับ
จ้า อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิด
บัคกะบูอินเตอร์